ค่ะ วันนี้เราจะมามาดู souvenir ที่ได้มาที่เราติดตู้เย็นที่บ้านนะคะ เป็นของชอบมากเลยถ้าไปเที่ยวนะที่ไหนก็จะเก็บ เอ่อ souvenir คือที่ติดตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ที่บ้านไว้ดูเป็นที่ระลึก ซึ่งชอบมากถ้าเจอก็จะซื้อตลอด เรามาดูนะคะ เริ่มตั้งแต่อันแรก ซานฟรานซิสโกน่ารักมากเลย โอเค มีเซนต์ออกัสติน มีไทยแลนด์ ช้าง อันนี้ boxing นะคะ boxing แล้วก็นี่ไทยแลนด์ อ่ามีรูปลูกสาวตอนเล็กๆ แล้วก็มีดอกไม้ มีซันฟาน ออร์แลนโด เป็นสิ่งที่ชอบมากนะคะ นี่ซันฟานนี้น่ารักมาก ลาสเวกัส แล้วก็มีเอ่อ โฮเดอร์แดมที่ลาสเวกัสเหมือนกัน ซึ่งเราไป แล้วก็มีที่ ซันฟาน beautiful นี่ elephant นี่ไทยแลนด์ค่ะไทยแลนด์ มีรถตุ๊กตุ๊กด้วย แล้วก็มี SeaWorld โอเค แล้วก็มีโรงงานที่ไหนสักทีนะ <laughs> มีซานฟรานซิสโก มีซาวานาจอร์เจียที่จอร์เจีย and มีที่ซานฟรานซิสโก and this one is so proud my daughter in the University of Florida นะคะ so proud มากเอ่อ this one เอ่อ Las Vegas นะคะโรง theater นะคะ แล้วก็มีแบบเป็น bicycle ด้วย ซึ่งทุกอย่างที่ อุ๊ย นิวยอร์กค่ะ นิวยอร์ก เทพีเสรีภาพซึ่งไปมานานแล้ว ไปมาสองครั้งแล้วนะคะ นี่ก็คือของสะสมของ ของเรานะคะ ซึ่งชอบมาก ถ้าไปที่ไหนก็จะซื้อตลอดเลย ชอบมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นที่ติดตู้เย็นค่ะ สวัสดีค่ะ